ของแท้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ใช่ยังโอ้ยต้องลงไปข้างล่างแน่เลยเนี่ย
ของจริงของจริง ตั้งแต่ผีกัญชาไปประมาณสี่บ้อง เฮ้ย
อุ้ยปลากระพง
ปลาอะไรอ่ะ
ปลากระพง ปลากระพง ปลากระพงครับ อ่า
เฮ้ยกระพงจริงนะ เฮ้ย พอขึ้นตรงนู้นขึ้นตรงนู้นเสกเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด พอพอพอ เสกนู่นขึ้นริมนู้นเลยพี่ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เฮ้ยติดลูกมาด้วยฮะสองตัวเลยอ่ะโหแน่นอนอ่ะ
อืม โอ้โห
นี่ครับพี่เสกเออไม่ใช่ครับตัวนี้
อ๋อปลามันมากัดไอ้นั่น
ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยของจริงว่ะ
โอ้โหเกือบขาดเกือบหลุด เกือบหลุดแน่โอ้ย
ตัวใหญ่นะเนี่ย
สุดยอด สองโลได้มั้ง
จับจับจับถ่ายรูปหน่อยอ้า พี่เสกใส่อะไรไปใส่ ไส้ไก่อ่ะ
ไม่ใส่ครับอันนี้ อุ๊ย
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย
สวยเลยอ่ะ เฮ้ย